Audio Jungle.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไหนไหน
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิกับดิฉันอารยา
และดิฉันเอมสุดาค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะคุณเอมสุดา จากที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณเอมสุดาเนี่ยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างคะ
ถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณเอมสุดา เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นผลความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่ผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์และก็ศาสตร์ต่างๆค่ะ และในปัจจุบันนะคะ การเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะคุณเอมสุดา
สำคัญยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะทำความเข้าใจแล้วก็นำความรู้ที่ได้ศึกษามาเนี่ยไปต่อยอดสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วคุณเอมสุดาเนี่ยคิดว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยคืออะไรคะ
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ มันคือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีวิธีอะไรบ้างคะที่เราจะสามารถพัฒนาต่อไปได้
ในปัจจุบันนะคะ จะมีผู้ที่ศึกษามากมายเลยค่ะ แล้วเขาก็ทำงานวิจัยออกมา ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมายกตัวอย่างงานวิจัยการพัฒนาทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองวัว จังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งจะเป็นงานวิจัยของคุณศิวรรณ โจรกระเสน คุณจันตรี คุณาทิน และคุณจินตนา ธนาวิบูลย์ชัยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะคุณอารยา
ค่ะสำหรับเนื้อหาและประเด็นสำคัญต่างๆนะคะ เราจะไปรับชมพร้อมกันที่น้องวันใสได้เลยค่ะ
ค่ะพี่อาริยา พี่เอ็มสุดา วันนี้วันใสก็มีงานวิจัยที่จะมาแบ่งปันให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ศึกษากันนะคะ สำหรับงานวิจัยการพัฒนาทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองบัว จังหวัดลำพูน จะมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เปรียบเทียบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ก่อนและหลังเรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ 2. ศึกษาอัตราพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ระหว่างเรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ ในการวิจัยครั้งนี้มีการตั้งสมมติฐานของการวิจัยว่า 1. นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2. อัตราพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ระหว่างเรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเพิ่มขึ้น 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์อยู่ในระดับมาก รูปแบบการวิจัย เป็นการวิจัยกึ่งทดลอง แบบ One Group Pre-Test Post-Test Design เนื้อหาในการวิจัยครั้งนี้ เป็นเนื้อหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง แรงและความดัน
ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นได้แก่ การสอนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ ตัวแปรตาม ได้แก่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการสอนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์
การดำเนินการจะมีรายละเอียดดังนี้ 1. ให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก่อนเรียน 2. ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับเนื้อหา ใช้เวลา 20 ชั่วโมง ทั้งหมด 15 แผนการจัดการเรียนรู้ ในการสอนแต่ละเรื่อง ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาอัตราพัฒนาการระหว่างเรียนแต่ละทักษะ ทักษะละ 3 ครั้ง ครั้งละ 4 ข้อ เนื่องจากทักษะที่วัดทั้งหมดมีถึง 9 ทักษะ ถ้าวัดในทุกทักษะในแต่ละเรื่อง จะทำให้ข้อสอบมีจำนวนมาก จึงวัดเฉพาะทักษะที่มีการเน้นในแต่ละเรื่อง ทักษะละ 3 ครั้ง ครั้งละ 4 ข้อ ดังกล่าวข้างต้น ในขณะที่สอนครูคอยสังเกตและบันทึกพฤติกรรมของนักเรียน 3. เมื่อสอนครบทุกแผนการจัดการเรียนรู้แล้ว ให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลังเรียน โดยใช้แบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ชุดเดียวกันกับแบบทดสอบก่อนเรียน 4. ให้นักเรียนตอบแบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการสอนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 5. นำผลที่ได้ไปวิเคราะห์ข้อมูลตัวอย่างเกมวิทยาศาสตร์ คือ จมหรือลอย ถูกนำไปใช้ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 14 เรื่องการลอยและการจมของวัตถุ เพื่อศึกษาแรงลอยตัวของของเหลวที่มีต่อวัตถุ และพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต พยากรณ์ และการทดลอง โดยมีวิธีการเล่นคือ ครูนำสิ่งของทั้งหมด 20 ชิ้น มาให้ผู้เรียนทายว่าวัตถุนั้นจะจมหรือลอย ท้ายเกมครูจะมีของรางวัลให้กับผู้ที่ทายถูกได้มากที่สุด และผลการวิจัยพบว่า 1. นักเรียนที่เรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ จะมีคะแนนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับ .01 2. นักเรียนที่เรียนโดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ มีอัตราพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ระหว่างเรียน ทุกทักษะเพิ่มขึ้น โดยมีค่าเฉลี่ย 4.20 คะแนนต่อครั้ง จากคะแนนเต็ม 36 คะแนน 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการสอนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้เกมวิทยาศาสตร์ อยู่ในระดับมากที่สุด ค่ะสำหรับเนื้อหางานวิจัยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะพี่อาริยา พี่เอ็มสุดา วันนี้วันใสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้ความรู้กันไปมากพอสมควรเลยใช่ไหมคะคุณอาริยา
ใช่แล้วค่ะคุณเอมสุดา
ต้องขอขอบคุณน้องวันใสที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับงานวิจัยการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยการใช้เกมวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่ในรายการไหนไหน ไหนเล่าสิกับดิฉันเอมสุดา
ไหนเล่าสิ และดิฉันอาริยา
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.